สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Deep Dive นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ ในยุคนี้เลยค่ะ ก็คือเรื่องการพัฒนาทักษะการคิดของนักเรียน เรามีข้อมูลจากรายงานหลายชิ้นเลยนะคะ ที่รวบรวมแนวทางกลยุทธ์การสอนที่แบบน่าสนใจมาก ๆ ค่ะทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญตอนนี้ก็เพราะว่าโลกเราตอนนี้เนี่ยข้อมูลมันเยอะมากจริง ๆ นะคะ การมีทักษะคิดวิเคราะห์ แยกแยะข้อมูลได้ จัดการกับข่าวปลอม หรือว่าตัดสินใจอย่างมีเหตุผลเนี่ย มันเลยจำเป็นสุดๆ เลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องเรียนนะ แต่แบบการทำงานการใช้ชีวิตประจำวันด้วย
ใช่เลยครับ
เหมือนเราต้องมีเข็มทิศดีๆ สักอันในทะเลข้อมูลเลยนะคะเนี่ย เอาล่ะมาลองแกะดูรายละเอียดกันดีกว่าค่ะ
ครับ คือที่น่าสนใจนะครับ รายงานพวกนี้เขาย้ำเลยว่า การคิดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรารับข้อมูลเข้ามาเฉยๆ แต่มันคือการที่เราต้องลงมือจัดกระทำกับข้อมูลนั้นแบบอย่าง active เลยครับ
อ๋อ ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคิดเชิงวิพากษ์หรือ critical thinking ที่เขาเปรียบเหมือนเป็นเกราะป้องกันทางปัญญาให้เราเลย ช่วยให้เราตัดสินใจโดยใช้เหตุผลเป็นหลัก ไม่ใช่อารมณ์หรือความรู้สึกส่วนตัวเข้ามาเกี่ยว
อืม ค่ะ
ซึ่งในยุคที่ปัญหามันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ทักษะเนี่ยผมว่าขาดไม่ได้เลยจริง ๆ ครับ
ค่ะ พอพูดถึงทักษะการคิดต่างๆ เนี่ย ในรายงานเขาก็จำแนกไว้หลายแบบเหมือนกัน มีอะไรที่เป็นแกนหลักๆ ที่เราควรรู้เป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ครับ มันก็มีตั้งแต่ทักษะที่เป็นพื้นฐานมาก ๆ เลยนะครับ อย่างเช่น การจับใจความ การสังเกต การเปรียบเทียบ หรือว่าการสรุปความ พวกเนี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเป็นฐานรากเลย พอฐานตรงนี้แน่นแล้วเนี่ย มันก็จะต่อยอดไปสู่ทักษะการคิดที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก หรือที่เขาเรียกกันว่า HOTS อะครับ Higher Order Thinking Skills
อ๋อ HOTS
ครับ ก็อย่างเช่น การแก้ปัญหา การคิดสร้างสรรค์ หรือการมองอะไรเป็นระบบมากขึ้น ที่น่าสนใจคือรายงานเขาชี้ให้เห็นเลยนะครับว่าไอ้ทักษะพื้นๆอย่างการสังเกตเนี่ย มันเชื่อมโยงกับการคิดเชิงระบบโดยตรงเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
ครับ การที่เรามองเห็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ย บางทีมันช่วยปลดล็อกให้เราเข้าใจภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นได้ครับ
อือหือ น่าสนใจมากค่ะ จุดหนึ่งที่ดิฉันว่าแบบเออน่าคิดตามมากๆเลยคือ ความแตกต่างระหว่างการคิดเชิงวิพากษ์กับแค่การตัดสินทั่วๆไปอะค่ะ ในรายงานเขาอธิบายตรงนี้ไว้ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลย คือการตัดสินทั่ว ๆ ไปเนี่ยมันมักจะมาจากสัญชาตญาณ ความรู้สึก ความกลัว หรือบางทีก็มีธงในใจ มีคำตอบอยู่แล้วอะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
แต่ว่าการคิดเชิงวิพากษ์เนี่ยจุดเริ่มต้นมันคือความสงสัย คือการตั้งคำถามแบบเปิดกว้างๆเลย ไม่ด่วนสรุป มันขับเคลื่อนด้วยเหตุผล ต้องการหลักฐาน ต้องการความเข้าใจที่ลึกซึ้งจริง ๆ แล้วก็เน้นการหาทางออกที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่แบบ ฉันต้องถูกหรือต้องชนะ
อื ม
มันต้องอาศัยวินัยทางปัญญาพอสมควรเลยครับ คือเหมือนเราต้องยอมรับก่อนว่า เออ เรายังไม่รู้คำตอบนะ ซึ่งมันจะตรงข้ามกับการด่วนตัดสินไปเลย
ฟังดูท้าทายนะคะ แต่ก็จำเป็นมาก ๆ เลย แล้วทีนี้ในรายงานเขาแนะนำแนวทางส่งเสริมทักษะพวกนี้ในห้องเรียนยังไงบ้างคะ เห็นว่าเน้นเรื่อง active learning เยอะเลย
ถูกต้องเลยครับ หัวใจหลักคือการให้นักเรียนได้ลงมือทำแล้วก็คิดไปพร้อมๆกัน ไม่ใช่แค่ฟังครูบรรยายอย่างเดียว
ค่ะ
ตัวอย่างชัดๆ ก็เช่น project based learning ที่นักเรียนต้องทำโครงงานเพื่อแก้ปัญหาอะไรสักอย่างจริง ๆ หรือ problem based learning ที่ใช้ปัญหาเป็นตัวจุดประกายให้นักเรียนไปค้นคว้าหาความรู้กันเอง
อือหือ
หรือแม้กระทั่งการใช้เกม ใช้สถานการณ์จำลอง ศิลปะหรือการประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ เนี่ย ก็ช่วยกระตุ้นการคิดได้ดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ลองนึกภาพว่านักเรียนไม่ได้แค่เรียนเรื่องมลพิษจากหนังสือ แต่ต้องลงมือออกแบบระบบเฝ้าระวังมลพิษง่าย ๆ ขึ้นมาเอง แบบเนี้ยครับ มันจะได้คิดครบวงจรเลย
อย่างเดียวก็อาจจะยังไม่พอ สภาพแวดล้อมในห้องเรียนเองก็ต้องเอื้อด้วยใช่ไหมคะ
สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ ในรายงานนี้เขาย้ำมากว่า ห้องเรียนต้องเป็นพื้นที่ปลอดภัย
พื้นที่ปลอดภัย
ครับ คือเด็กรู้สึกสบายใจที่จะถามคำถามแปลกๆ หรือคำถามปลายเปิดอย่างเช่น ถ้าเกิดจะเป็นยังไงถ้า อะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
ครูต้องส่งเสริมให้นักเรียนกล้าลองผิดลองถูก มองว่าความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ ไม่ใช่เรื่องน่าอาย และที่สำคัญอีกอย่างคือการส่งเสริม metacognition ครับ
Metacognition คำนี้เริ่มได้ยินบ่อยขึ้น รบกวนขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าในทางปฏิบัติมันคืออะไร
ครับ ง่ายๆเลยมันคือการคิดเกี่ยวกับการคิดของตัวเองครับ
อ๋อ การคิดทบทวนความคิดตัวเอง
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย ในรายงานก็มีตัวอย่างเช่น การให้เด็กลองเล่าว่าทำไมเขาถึงตอบแบบนั้น หรือตอนเจอปัญหานี้ใช้วิธีคิดแบบไหนถึงแก้ได้ มันคือการทำให้กระบวนการคิดของตัวเองเนี่ยมันชัดเจนขึ้นมา ซึ่งจะช่วยให้เขาพัฒนาการเรียนรู้ได้ตรงจุดมากขึ้น
เข้าใจแล้วค่ะ
นอกจากนี้บทบาทของครูผู้ปกครองในการเป็นแบบอย่างที่ดี คอยให้คำแนะนำก็ขาดไม่ได้เลยนะครับ และต้องมองว่าการฝึกทักษะคิดพวกนี้เนี่ยมันต้องบูรณาการเข้าไปในเนื้อหาวิชาเลย ไม่ใช่แค่กิจกรรมเสริมทำเป็นครั้งคราว อย่างแนวคิดเรื่อง thinking based learning หรือ TBL ที่พยายามจะทำเรื่องนี้ให้เป็นระบบมากขึ้นครับ
ค่ะ ฟังดูแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมานี่ มันบอกอะไรกับเราบ้างคะ ดูเหมือนว่าการพัฒนาทักษะการคิดนี่ มันไปไกลกว่าแค่เรื่องเกรดเรื่องคะแนนสอบแล้วนะคะ
ชัดเจนเลยครับ มันคือการติดอาวุธทางปัญญาให้คนรุ่นใหม่ ให้เขาพร้อมรับมือกับโลกที่มันซับซ้อน แล้วก็เปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ เป็นการลงทุนในทุนมนุษย์ที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยนะครับ
อือหือ
มองลึกลงไปถึงกระบวนการและก็คุณภาพของการคิด ไม่ใช่แค่ดูคำตอบสุดท้ายอย่างเดียวครับ
ค่ะ ในรายงานก็ให้แนวทางวิธีการสอนไว้เยอะมากเลยนะคะ แต่ก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดต่อเหมือนกัน เราจะรู้ได้ยังไงว่าใครกำลังคิดเชิงวิพากษ์หรือคิดสร้างสรรค์อย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ทำตามขั้นตอนที่เรียนมาเป๊ะๆ อะไรคือสัญญาณของความคิดที่มันลึกซึ้ง เป็นความคิดที่เป็นต้นฉบับจริง ๆ แล้วเราจะสังเกตเห็นสิ่งเหล่านี้ในตัวเองหรือในคนอื่นได้ยังไงบ้าง เป็นคำถามที่น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ค่ะ